สวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาพบกับการช่องดีกว่ากินดินนะคะ เจอกับการก็จะเจอกับข้าวง่ายๆ กับข้าวลูกกับข้าวทุกคนในครอบครัวกันอีกเช่นเคยค่ะ มาค่ะ วันนี้มากับอีกหนึ่งเมนูคุ้นเคย เมนูคุ้นเคยของการเอง เมนูบ้านๆอีกหนึ่งจานที่กินกี่ทีนะคะ ก็รู้สึกถึงความอบอุ่น ความอร่อย ความหอมมากๆเลยนะ เมนูนี้นี่เลยคั่วกากมะพร้าวใส่กุ้งฝอย นี่ อันนี้การจะเป็นเอาสูตรย่อของพ่อมานะคะ แต่ถ้าเป็นเต็มๆสูตรอ่ะเขาจะทำอีกวิธีหนึ่งบ้านใครเคยกินนะ หรือมีวิธีการทำที่มันคล้ายๆกันหรืออะไรอย่างเงี้ยคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะเนี่ยเคยกินเหมือนกันนะอะไรเงี้ยค่ะ แล้วเขาเรียกเมนูนี้ว่าอะไร อันนี้กันจะใช้เป็นกุ้งน้ำกร่อยอะค่ะ ใครมีกุ้งฝอยใช้กุ้งฝอยได้เลย อันนี้การจะเตรียมไว้ประมาณ 3-4 ขีดนะคะ การก็มาเด็ดหัวออก เพราะว่าหัวมันแหลมๆไง กินแล้วเดี๋ยวมันจะทิ่มเหงือกอะค่ะ แล้วก็ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยเลย เตรียมไว้ประมาณนี้ค่ะ มะพร้าวค่ะ การจะใช้เป็นมะพร้าวขูดขาวนะคะนี่ประมาณ 3 ขีดนะคะ แล้วก็จะเป็นพริกแกงแดงค่ะ ประมาณ 2-3 ช้อนโต๊ะ ใบกระเพรา ใบมะกรูดซอยนะคะ ไข่ไก่ 2 ฟอง การจะ ผสมส่วนผสม ไว้ก่อนเลย ก็จะเอาใส่ลงไป วิธีทำวิธีนี้มันจะทำง่าย แต่ถ้าจะเป็นแบบที่พ่อกันทำอ่ะจะยุ่งยากหลายขั้นตอนนะคะ แล้วก็ใส่พริกแกงเผ็ดลงไป ตามด้วยไข่ไก่ ไข่ไก่นี่แล้วแต่เลยนะ การจะใส่ใครจะใส่1ฟองก็ได้ แต่การจะใส่2ฟองนะ นี่ค่ะ การจะปรุงรสชาตินิดหน่อยนะคะ จะใส่น้ำตาลมะพร้าวค่ะ ประมาณ2ช้อนชานะ น้ำตาล2ช้อนชา เป็นน้ำตาลมะพร้าว น้ำตาลทรายแล้วแต่เลยค่ะ แล้วก็คลุกส่วนผสมค่ะ ให้เข้ากันหรือจะใช้มือก็ได้นะ ขยำขยำคลุกเขาอะค่ะ ให้พริกแกงแล้วก็มะพร้าวอะค่ะ มะพร้าวนะคะ เข้ากัน ใส่น้ำปลาสัก1ช้อนนะคะ ถ้าสะดวกใช้มือก็ใช้มือค่ะ บีบบีบบีบให้น้ำกะทินะคะ ออกมาจากกากมะพร้าวด้วย การก็จะคลุกเคล้าค่ะ ให้ส่วนผสมทั้งหมดนะคะ เข้ากัน ในส่วนของรสชาติการยังไม่ได้ปรุงแบบว่าให้ได้ที่นะ แค่ใส่พอ คร่าวๆไว้ก่อน ได้ในลักษณะแบบนี้แล้วนะ การก็จะเอากุ้งอะค่ะ ใส่ลงไป เหมือนเดิมค่ะ ถ้าเป็นกุ้งฝอยมันก็จะดูแบบไปอีกแบบหนึ่งเนาะ <laughs> อันนี้ก็กุ้งตัวใหญ่ขึ้นมานิดนึง เป็นญาติญาติห่างๆกับกุ้งฝอย ญาติใกล้ชิดไม่ใช่ญาติห่างๆญาติใกล้ชิดกับกุ้งฝอย นะการว่ากุ้งไซส์เนี้ยเอาไปทำกุ้งแห้งก็อร่อยนะ ก็จะได้เป็นแบบกุ้งแห้งเนื้อ กุ้งแห้งตัวโต เนี่ยค่ะ ก็จะคลุกเคล้าแบบนี้ค่ะ โอเค ได้ประมาณนี้นะคะ กานก็จะเอาทั้งหมดทั้งมวลนะคะ ที่ผสมเรียบร้อยแล้วนะคะ เอาไปคั่วในกระทะให้หอมเลย ไปค่ะ ไปลุกคั่วแล้วก็เดี๋ยวไปดูความน่ากินกันจ้า ถ้าใครมีเป็นกะทินะ ก็สามารถใส่กะทิได้ แต่กานจะเอาน้ำมันนะคะ ใส่เคลือบกระทะ เอาแค่พอเคลือบกระทะนิดเดียวเล็กน้อยนะคะ หลังจากนั้นกานก็จะเอา เนี่ยค่ะ งบที่เราเตรียมไว้นะคะ ใส่ลงไป คือเมนูเนี้ยหัวใจสำคัญเลยนะ ของที่พ่อกันทำนะคะ ก็คือแห้ง คั่วให้แห้ง คั่วไป ใช้ไฟกลางๆ ค่อยๆคั่ว อย่าใช้ไฟแรงเด็ดขาดนะคะ เราต้องคั่วไปเรื่อยๆ ไม่งั้นน่ะ เดี๋ยวมันจะไหม้ก้น เนี่ยค่ะ พอเวลาเราคั่วเราก็ขูดได้ถึงก้นกระทะ ถามว่าจำเป็นไหมที่จะต้องคั่วให้แห้ง ไม่จำเป็นนะ ถ้าเกิดเนี่ยประมาณนี้แค่ทุกอย่างสุกค่ะ สามารถตักขึ้นได้เลย แต่ถ้าเราต้องการความหอมคือต้องแห้ง เอาจริงๆอ่ะ กานก็จำชื่อเมนูไม่ได้นะ <laughs> กานเพิ่งนึกออกเมื่อกี้นี่แหละ เขาเรียกงบคั่ว งบคั่วกุ้ง อย่างที่พ่อกันทำคือเขาจะแยกคั่วเนาะ เขาก็จะเอากากมะพร้าวไปคั่วให้เหลืองก่อน แล้วค่อยเอามาผัดกับหัวกะทิ แต่ของกานนี่เขาเรียกว่าสูตรมักง่าย <laughs> สูตรมักง่าย รวบยอดเลยจ้า นะ กุ้งดูน่ากินเลยเนาะ ถ้าเป็นกุ้งฝอยก็จะน่ากินไปอีกแบบหนึ่ง กุ้งนี้ก็จะให้ความรู้สึกแบบ ก็น่ากินไปอีกแบบหนึ่งนะคะ มา เดี๋ยวจะมาปรุงรสชาติกัน จากที่การปรุงไว้คร่าวๆแล้วนะ ตอนนี้มีความมันๆน่ะ แล้วมีความติดหวาน มีความหวานมัน ไม่ได้หวานแบบหวานเยอะเนาะ ค่ะ เติมน้ำปลา การจะเพิ่มความเค็มด้วยน้ำปลานะคะ อีกสักประมาณ1ช้อนนะคะ ปรับรสชาติให้ได้ตามความชอบเนาะ ทีนี้มันก็จะหอมน้ำปลาเข้าไป เนี่ยค่ะ การก็แห้งของการก็ระดับเนี้ย การก็โอเคละ <laughs> การว่าอร่อยแล้วนะ แล้วก็ปรุงรสชาติแบบ ถูกใจกันละ เสร็จแล้วทีนี้การก็จะมาใส่ในส่วนของ ใบมะกรูดซอยนะคะ ไหมพอใส่ใบมะกรูดซอยแล้วแบบดูแบบน่ากินนะ ใบกะเพรา ทีนี้การก็จะ คั่วต่อ เนี่ยพอถึงขั้นตอนเนี้ยของพ่อการอ่ะเขาจะใส่ใบกระเพราแบบเนี้ย เสร็จแล้วทีนี้เขาจะอบ เขาจะอบด้วยไฟอ่อนอีกนะโดยวิธีการอบของเขานะใช้ฝาหม้อเลยนะปิดอบแบบเนี้ยแล้วก็เอาโคกหินอะทับข้างบนอีกทีนึงนะจริงๆแล้วรูอันนี้ต้องไม่มีเพื่อที่จะให้ กลิ่นของกะเพรากลิ่นของใบมะกรูดอะค่ะแล้วก็กลิ่นของงบอะ มันอบอวน สักประมาณ 2-3 นาทีนะคะโอเคค่ะประมาณนี้นะครบเวลาแล้ว กลิ่นหอมชวนกินเลย นี่แหละ กลิ่นที่ใช่ ใบกะเพราเราสามารถใส่เยอะๆได้เลย หอมใบกะเพรามาก นี่เลยค่ะอีกหนึ่งจานบ้านๆนะคะคลุกข้าวสวยร้อนๆบอกเลยค่ะ เอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอมคำพูดนี้ใช้ได้ดีทีเดียวเลยนะคะนี่ค่ะเราก็จะได้คั่วงบกุ้งมะพร้าวขูดค่ะแบบนี้เลยค่ะจานบ้านๆจานโบราณโบราณใครที่แบบว่าลืมไปแล้วเมนูนี้นะคะมาค่ะกลับมาทำกันนะคะทำไม่ยากเลยค่ะแต่อร่อยเหมือนเคยเลยถึงวิธีการนะคะจะไม่ได้ทำแบบ ดั้งเดิมแบบเป๊ะๆนะคะแต่แบบนี้ก็อร่อย จับจิตจับใจแล้วค่ะ การอ่ะพอเห็นเมนูนี้ทีไรแล้วข้าวสวยร้อนๆอ่ะต้องเข้า <laughs> แล้วก็เป็นคนที่ชอบกินมะพร้าวอยู่แล้วไง โตมากับมะพร้าวแล้วก็ไม่เคยที่จะเบื่อมะพร้าวเลยนะคะอะไรที่เป็นมะพร้าวเป็นกะทิเนี่ย การชอบมากเลยค่ะเมนูนี้นะคะแบบจัดข้าวแบบโดนๆกินคู่กับผักสดๆข้าวสวยร้อนๆบอกเลยค่ะนั่งอยู่กับที่ไม่ไปไหนแน่นอนค่ะ <laughs> ค่ะง่ายๆนะคะฝากเพื่อนๆกันไว้ด้วยค่ะหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้การทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะคลิปนี้สวัสดีค่ะมาค่ะมาค่ะถ้าอยู่ใกล้ๆกันเนาะการจะชวนมาล้อมวงตักข้าวมานั่งกินกันค่ะ